ปลั๊กไฟพ่วง ยี่ห้อ Data มีให้เลือกซื้อหลายยี่ห้อ สั่งซื้อง่ายผ่านทางอินเทอร์เน็ต ราคาถูกไม่แพง สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ สายยาวห้าหลา หนึ่งหลาเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่สี่ เมตร ห้าหลาก็คือ สี่จุดห้าเจ็ดสอง เมตร ภายในทำจากทองเหลือง ภายในเต้าเสียบนี้ทำจากทองเหลือง จะดูฟิวส์เท่าไหร่ เป็นฟิวส์ขนาด สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สังเกตฟิวส์นี้ไม่มี ซี อี ครับ ไม่มีเครื่องหมายรับประกันฟิวส์ครับ ฟิวส์ที่ดีควรมี ซี อี รับรองหรือเครื่องหมายอื่นรับรองนะครับ เป็นฟิวส์กระบอกสั้น มาตรฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉนวน พี วี ซี ทั้งด้านนอกและด้านใน ใช้ไฟ สามร้อย โวลต์แบบต่อเนื่อง และสามารถใช้ได้สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ ถ้าใช้ไฟ ห้าร้อย โวลต์จะสามารถใช้ได้เป็นครั้งคราว ไม่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ ทนอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส สายไฟแบบ สอง เส้น ขนาดเส้นละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สแควร์มิล มาตรฐาน ไอ อี ซี ปลั๊กไฟพ่วงแบบนี้ที่ใช้สวิตช์แบบนี้ เวลาปิดจะตัดไฟเพียงเส้นเดียวเท่านั้น ดังนั้นจึงมีอันตรายมาก ดังนั้นผู้ใช้จะต้องรู้ว่ามันเป็นการตัดไฟเพียงเส้นเดียว เพื่อให้วงจรนั้นขาดออกจากกันหรือไม่ครบวงจร เพื่อไม่ให้ไฟติดได้เท่านั้น แต่ยังแฝงด้วยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เต็มๆ ถ้าใครไม่รู้นึกว่าปิดแล้วอาจเสียชีวิตได้ครับ ผมจะใช้ย่าน เอ็น ซี วี ในการในการจับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เส้นลายเส้นที่มีไฟว่ามาหรือไม่ เมื่อผมปิดไฟ มันก็ยังมีไฟมาครับเส้นลาย แต่ถ้าผมกลับขั้วสาย ก็จะไม่มีไฟครับ กลับสายลายให้เป็น neutral neutral ให้เป็นลายก็จะไม่ดัง แต่ถ้าผมกลับสาย neutral ให้เป็น line line เป็น neutral ก็จะดังครับไฟตอนนี้ปิดอยู่ครับ ผมปิดสวิตช์อยู่แต่ไฟเส้นลายยังมานะครับ เสียงร้องเตือนว่าไฟมา ผมจะกลับขั้วสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะไม่ดังครับ แต่ถ้าเปิดสวิตช์จึงจะดัง สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกติดตาม คลิกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณครับ